เปิดตัว Honda Prologue EV รถยนต์ไฟฟ้าล้วนจาก Honda คันใหญ่กว่า CR-V เตรียมขายเร็วๆนี้ สนับสนุนโดย SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆ ก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า 4,000 คันต่อเดือนให้เลือก จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือจะซื้อไปขายก็ดี การประมูลไม่ยุ่งยาก แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เมื่อช่วงวันที่ 6 ตุลาคม 2565 ที่ผ่านมา Honda ได้เผยโฉมรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นใหม่ล่าสุด อย่าง Honda Prologue EV ซึ่งเป็น SUV ที่เหนือกว่า Honda CR-V สำหรับ Prologue EV เป็นการพัฒนาร่วมกันระหว่าง Honda ผู้ผลิตรถยนต์เบอร์ต้นๆของญี่ปุ่น และ General Motors ที่ถือได้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งในสหรัฐอเมริกา โดยแพลตฟอร์มของรถนั้นจะใช้เป็นแพลตฟอร์ม Ultium ที่พัฒนาโดย General Motors ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มสำหรับใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ถูกใช้ในรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆของ General Motors ทั้ง Chevrolet Blazer EV และ GMC Hummer EV เป็นต้น การออกแบบตัวรถนั้นถูกรังสรรค์ขึ้นที่ Honda Design Studio ในลอสแองเจลิส มิติตัวรถมีความยาว 4,877 มิลลิเมตร กว้าง 1,989 มิลลิเมตร สูง 1,643 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 3,094 มิลลิเมตร โดยรวมมีขนาดใหญ่กว่า Honda CR-V ในทุกมิติ การออกแบบด้านหน้าของรถนั้นมาพร้อมกับกระจังหน้าแบบปิดทึบ ภาพรวมยังคงเป็นกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Honda ที่รู้สึกได้ทันทีที่มองเห็น ด้านข้างมาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้ว ช่องชาร์จไฟติดตั้งเหนือตำแหน่งซุ้มล้อด้านหน้า กระจกมองข้างสีดำตัดกับสีตัวรถ มือจับประตูนั้นยังคงใช้เป็นแบบธรรมดา หลังคามีความลาดเอียงเล็กน้อยรับกับส่วนท้าย และเมื่ออ้อมมาถึงด้านหลัง ต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียว การออกแบบดูเรียบง่ายแต่ลงตัว มีความแข็งแกร่งสมกับเป็นรถอเนกประสงค์ ตกแต่งด้วยกันชนสีดำตัดด้วยดิฟฟิวเซอร์สีโลหะ ไฟท้ายทั้งสองข้างนั้นถูกเชื่อมด้วยแถบสีดำเงา พร้อมกับติดตั้งโลโก้ Honda ภาษาอังกฤษแทนโลโก้ตัว H แบบเดิม และเมื่อขยับเข้ามาสู่ห้องโดยสาร โดยรวมให้กลิ่นอายของความอเนกประสงค์พรีเมียม การจัดวางองค์ประกอบต่างๆนั้นถูกเน้นไปที่ความสะดวกในการใช้งาน โดดเด่นด้วยจอ Infotainment และควบคุมส่วนกลางขนาด 10 นิ้วแบบลอยตัว ติดตั้งกลางคอนโซลหน้า ถัดลงมาเป็นปุ่มต่างๆสำหรับควบคุมระบบปรับอากาศภายในรถ โดยเป็นแบบแยกอิสระ 2 โซน ตำแหน่งคอนโซลกลางเป็นพื้นที่ของแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย และที่วางแก้วน้ำ 2 ช่อง พวงมาลัยของรถเป็นแบบมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านทรงกลม หลังพวงมาลัยเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบ Full Digital ขนาด 7 นิ้ว ส่วนในด้านระบบขับเคลื่อนนั้น Honda ยืนยันว่า Honda Prologue EV จะมีทั้งตัวเลือกที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อน 2 ล้อ และมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถรองรับความจุแบตเตอรี่ได้มากกว่า 100 กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นชุดแบตเตอรี่ Ultium ของ General Motors ให้ระยะเดินทางได้ไกลราว 420 ถึง 520 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน EPA ของสหรัฐอเมริกา รองรับการชาร์จไฟแบบ DC Fast Charge ได้สูงสุด 190 กิโลวัตต์ และ AC Normal Charge ขนาด 11.5 กิโลวัตต์ สำหรับการทำตลาดนั้น Honda Prologue EV คาดว่าจะถูกเปิดตัวทำตลาดอย่างเป็นทางการในปี 2024 หรืออย่างเร็วที่สุดก็คือปลายปีหน้าในสหรัฐอเมริกา ส่วนในตลาดอื่นๆนั้นจะทยอยเปิดตัวทำตลาดภายหลัง และปัจจุบัน Honda ยังไม่ได้เปิดเผยเรื่องราคา ซึ่งหากมีรายละเอียดการอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมารายงานให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นว่ายังไงสำหรับ Honda Prologue EV คันนี้ สวยโดนใจใครบ้างหรือเปล่า หากในเมืองไทยของเราใช้ดีไซน์นี้ในการทำตลาดจะน่าสนใจหรือไม่ คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองราคาถูก ออกรถง่ายไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้เงินดาวน์ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูล เรามีรถมือสองให้เลือกมากกว่า 4,000 คันต่อเดือน ใครที่สนใจสามารถกรอกข้อมูลที่ลิงก์ด้านล่าง เพื่อรับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ได้เลยครับ